สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนงามวงวานนะครับเพื่อนๆก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับกับพันทิพย์พลาซ่านะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีเนี่ยครับร้านเด็ดเลยนะครับเป็นร้านประจำของผมเลยนะครับเพื่อนๆ กับร้านแม่วันเพ็ญนะครับมีทั้งเมนูนี่ครับ ยำแหนมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว ยำปลาดุกฟูนะครับราคาเบาๆแค่50 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆถุงใหญ่มากให้เยอะมาก รสแซ่บพริกหอมอร่อยเผ็ดสะใจนะครับเพื่อนๆและ ยังรับโครงการวันละคนละครึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆร้านนี้แม่วันเพ็ญนะครับ ถัดมานะครับเพื่อนๆก็เป็นร้านที่ โต้รุ่งนะครับเพื่อนๆกับเย็นตาโฟทรงเครื่องนะครับยิ้มยิ้มเย็นตาโฟทรงเครื่องนะครับร้านนี้นะครับเพื่อนๆช่วงหนึ่งนะครับเป็นกระแสโด่งดังนะครับคือมีความ อร่อยจนเป็นที่ติดอกติดใจนะครับของ สายทานเย็นตาโฟนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีทั้งเมนูเย็นตาโฟธรรมดานะครับหรือจะเป็นเย็นตาโฟทรงเครื่องหรือจะเย็นตาโฟทะเลนะครับและยังมีเมนูเล้ง ต้มแซ่บนะครับและ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเพื่อนๆ ราคานะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่40 บาทนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา40 บาท เย็นตาโฟ80 บาทนะครับทรงเครื่องเนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ150นะครับเพื่อนๆชามใหญ่ๆและยังมีแบบไซส์ยักษ์นะครับ30 บาทนะครับเพื่อนๆแต่มาคนเดียวไม่ไหวนะครับขอทาน ธรรมดาแล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็ร้านนี้นะครับอยู่นี่ครับหน้าปากซอยงามวงวานซอย10เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ขายตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับไปจนถึงตี 4นะครับเพื่อนๆสายทานดึกนะครับ ร้านนี้นะครับ ช่วงที่ ตี 1ตี 2เนี่ยคนจะแน่นมากๆนะครับคือเป็นช่วงที่กำลังหิวเลยนะครับสำหรับสายดื่มนะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวยามราตรีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ช่วงเที่ยงคืนนะครับไปจนถึงประมาณตี 3เนี่ยคนเยอะมากๆคนแน่นนั่งกันเต็มฟุตบาทเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ยังมีตัว แคบหมูของแท้นะครับอันนี้เขาเรียกกากหมูนะครับเพื่อนๆคือเป็นมันเจียวของแท้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ มันเจียวกับกระเทียมหอมๆเลยครับราคาถ้วยนี้ก็25 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆนี่ครับมันเจียวแท้ๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นมันนะครับ กับตัวแคปเขาเรียกแคปไหลนะครับเพื่อนๆจะกรุบกรุบกรอบๆนะครับ ส่วนมันเจียวก็จะ ร่วนๆนะครับเวลาเคี้ยวมันจะ กรอบๆอร่อยๆนะครับเพื่อนๆหอมๆมาแล้วครับเพื่อนๆเย็นตาโฟสำหรับชามนี้นะครับสั่งมาเป็นเส้นบะหมี่เย็นตาโฟนะครับเพื่อนๆคือน้ำซอสเย็นตาโฟหอม และน้ำซุปคือหอมมากๆหอมเป็นแบบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับเป็นหอมแบบ ตามสไตล์ของทางร้านเลยครับเพื่อนๆยิ้มยิ้มเย็นตาโฟทรงเครื่องนะครับ สมชื่อจริงๆนะครับคือเครื่องเยอะมากๆมีทั้งเลือดหมูนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัว เห็ดหูหนูขาว คือกล้วย ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะครับ และยังมีเต้าหู้กรอบนะครับแล้วก็เลือดหมู ถ้าเป็นเย็นตาโฟธรรมดานะครับจะมีเครื่องประมาณนี้ครับเพื่อนๆและผักบุ้งกรอบๆอ้อลืมไปนะครับทุก ชามนะครับจะมีเกี๊ยวปลา1ตัว น้ำซุปคือดีมากๆครับสำหรับชามนี้นะครับก็ทานได้แบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับเพื่อนๆส่วนเมนูเย็นตาโฟนะครับมีให้เลือกทั้งเย็นตาโฟทรงเครื่องธรรมดานะครับหรือว่าจะเป็น ต้มยำเย็นตาโฟนะครับก็จะเพิ่มตัวหมูสับมาให้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นบะหมี่เป็นแบบสลิมนะครับแบบเส้นเรียวๆนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกอะไร noodle เหรอครับเส้นบะหมี่แบบแนว noodle นะครับเพื่อนๆเส้นมันจะเรียวๆเล็กๆนะครับแต่ว่า มันจะมีความกรุบความหนึบ ความเหนียวนุ่มอะครับเพื่อนๆเวลาเคี้ยวมันได้อรรถรสมากๆร้านนี้นะครับไม่เน้นเส้นนะครับเน้นตัว น้ำซุปและเครื่องครับเครื่องคือจัด มาก เยอะเลยทีเดียวเชียว นี่ครับเส้นซูดมันมากๆครับเพื่อนๆ เส้นบะหมี่เรียวๆนะครับหอมซูดมันนะครับแล้วก็เวลาเคี้ยวมันได้อรรถรสนะครับ มันจะมีความเหนียวนุ่มนะครับเคี้ยวแล้วมันหนึบๆมันอร่อยนี่ครับแล้วตัวเต้าหู้เนี่ย เป็น ไอเทมโปรดผมเลยนะครับไอเต้าหู้เนี่ย มันหอมครับเต้าหู้ร้านนี้ ดูก็รู้ว่าสดใหม่แน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วทีเด็ดเลยครับเกี๊ยวปลา ชามละ1ตัวเท่านั้นนะครับเป็นแร่ไอเทมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเกี๊ยวปลาไซส์กำลังสวยเลยครับ ก็ถือว่าสมราคานะครับในราคาชามละ80 บาท น้ำซุปดี ซดแล้วชุ่มคอชื่นใจปรุงยังไงก็อร่อยครับน้ำซุปแบบนี้ ซุปหอมจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมู เวลาชิมแล้วรู้เลยครับมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ แล้วเวลาซดเนี่ยมันจะหวานนวลๆครับเพื่อนๆมันจะมีความหวานไม่หวานโดด หวานแบบกลมกล่อมนะครับยิ่งซดยิ่งอร่อยยิ่งซดแล้วยิ่งอร่อย อยากทานอีกเรื่อยๆครับเพื่อนๆกินไม่รู้อิ่มครับน้ำซุปแบบนี้ ส่วนชามนี้นะครับสั่งมาเป็นเมนูเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำนะครับ นี่ครับตัวต้มยำนะครับก็น่าจะ ราคาเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะอยู่ที่100 บาทนะครับเพื่อนๆคือเขาเพิ่มหมูสับมาด้วยนะครับ หมูสับแล้วก็กากหมูกระเทียมเจียวเน้นๆนะครับ ถือว่าตัวถั่วคั่วนะครับแล้วก็พริกป่นนะครับหอม ถั่วคั่วมันๆหอมๆนะครับแล้วก็ตัวพริกป่นเผ็ดหอมอร่อยนะครับก็เบิ้ลพริกป่นไปเลยนะครับ ชามนี้ขอปรุงแบบจัดๆบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ ชามแรกนี่เราทานเป็นรสชาติธรรมดานะครับชิม น้ำซอสเย็นตาโฟของทางร้านนี่คือแบบ รสชาติกับดีเลยครับเพื่อนๆคือแบบ กลมกล่อมอะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบทานรสจัดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอัดพริกป่นไปแบบนี้เลยครับ2ช้อน คือเขาปรุงมานะครับต้มยำ เย็นตาโฟเนี่ยเผ็ดมาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ทานเผ็ดแนะนำนะครับ อย่าเสี่ยงครับเพื่อนๆร้านนี้พริกเผ็ด นี่ครับไอเทมโปรดเลยครับตัวเต้าหู้ อยากจะสั่งเต้าหู้ล้วนๆนะครับแล้วก็ราดซอสเย็นตาโฟ ซอสเย็นตาโฟอร่อยมาก จิ้มกับเต้าหู้คงอร่อยน่าดูครับเพื่อนๆ อ๋อลืมไปนะครับในเย็นตาโฟนะครับจะมีปลาหมึกกรอบมาให้อีกนะครับเพื่อนๆปลาหมึกกรอบให้เยอะมาก และปลาหมึกกรอบร้านนี้นะครับเคี้ยวกรุบ อร่อย รสชาติดีนะครับไม่คาว และไม่เป็นเขาเรียกอะไรไม่เป็นแบบ ไม่เป็นใยอะครับเพื่อนๆบางร้านนี่เจอเคี้ยวไปนี่เป็นใยหนึบเหนียว ร้านนี้คือกรอบอร่อยมากกรอบหนึบๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับจริงๆแล้วนะครับตัว เย็นตาโฟต้มยำนะครับเขาปรุงมาให้รสชาติดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆผมปรุงเพิ่ม แค่ตัวพริกป่นไป2ช้อนเท่านั้นเองนะครับอร่อยมาก ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สายหิวดึกนะครับแนะนำร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เปิดโต้รุ่งนะครับสมัยก่อนนี่คือเปิดตั้งแต่3 ทุ่มยันเช้าอะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนะครับคน เริ่มเงียบผมเมื่อกี้ก็ลืมถามนะว่าปัจจุบันปิดกี่โมงนะครับแต่ร้านเปิดแน่ๆคือช่วง5 โมงเย็นนะครับ พร้อมขายนะครับไปจนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยผมเคยแวะทานช่วงนี้อยู่ 4-5 ทุ่มนี่มีแน่นอนนะครับแต่ปัจจุบันไม่รู้ว่าเลยไปถึงตี 3ตี 4แบบเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ลองมาชิมกันดูนะครับสายหิวดึก ยิ้มยิ้มเย็นตาโฟ อร่อยถูกใจแน่นอนครับเพื่อนๆและเครื่องแน่นๆซอสเย็นตาโฟหอมๆหวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ เครื่องแน่น ทั้งหมึกกรอบ เต้าหู้เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลานะครับหรือว่าจะเป็นฮือกล้วย หมูสับ และลูกชิ้นกุ้งนะครับเพื่อนๆ ใส่ให้แบบไม่ยั้งเลยครับแน่นๆเต็มชามเลยครับ ผักบุ้งนะครับดูสีสันนะครับใหม่สดแน่นอนนะครับและกรอบอร่อยมาก ยิ้มยิ้มเย็นตาโฟตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับไปจนถึงตี 4นะครับแวะมาทานกันได้ครับเพื่อนๆ ของดีของเด็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับของกินของอร่อยเยอะมาก แต่ก่อนเนี่ยเข้าไปท่าน้ำเนี่ยคือแบบโต้รุ่งเลยนะครับเพื่อนๆสมัยนี้เนี่ย4 ทุ่มนี่2 ทุ่มบางทีนี่ก็เงียบรถแทบไม่มีวิ่งเลยนะครับปัจจุบัน นะครับแล้วของกินของอร่อยเยอะซะด้วยเมืองนนท์เนี่ย ไม่มีหลับไหลนะครับตั้งแต่ตี 4เนี่ย เอาง่ายๆเลยถ้าไปที่หอนาฬิกาเมืองนนท์นะครับตี 3เนี่ยก็ได้กินต้มเลือดหมูและเจ๊เป้าหม้อใหญ่ มีของกินของอร่อยนะครับ เสิร์ฟ24ชั่วโมงนะครับ สายๆหน่อยนะครับก็ข้าวหมูแดงหรือว่าต้มเนื้อนะครับวัฒนพาณิชย์ ติวานนท์นะครับเพื่อนๆอันนั้นก็ เคี่ยวซุปเนื้อนะครับมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเพื่อนๆซุปคือเข้มข้น เมืองนนท์นะครับของอร่อย24ชั่วโมงนะครับและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ